వలవే వలక్రిష్ణపు దౌవేటి ఫోర్ కొఫో కొల kwa జితక సోతి ఫాకోని కొక్ వా దపువేటి దవన్యే లె నొక్ వా బయదర్ ఎక్స్ అపు నొ ఎక్స్ నిదర్ లనియా అమెడర్ లె టవిటర్ ఆ జతి వద ప షేర్ ఆఫ్ కుబడ కోకో డొనొ ట్రం నొ డొనొ జీ ట్రం అతా కుయ తకా లె ఎక్స్ అపుని ప షేర్ ఆఫ్ కుబడ క్యపకల အခုသ e ူတို့ဓာတ်လိုက်တတ်တူတဲ့ခါဒေါ်လီအေဒေါ်ဟီနေဒေါ်တေဂူတီတကူဘာလဲအကွေတတ်စောတိတ္ဖာစီကိုနော်တာကွေတခိုင်းနေတာဝဲကွေလောဒါလေအေဂလီကလောမောဘာသာတကီတော်နိဒယောကော်ပီငါတာဝါခနီဝီဘလီးဒယအဝေဒသူပြဂူဂယ်ထရန်စလိတ်အခုတိအတားဟဲ့သို့လူဖာဒိုယ ตตาะากี้่ดนใครนี่อาเอาก็คู่โดนลทรัมเอาไวป้ปืนท่อไว้าด้ไนจีเรียอปุ่น,น,นอนเลิกเปรเวด้ตั้มมาทิมาว่าปาคริโคเกทเวด้เละอาชีาก็นเี่ยเนาะอาไวกุ่วได้จะจ,จอีนอยอยาะเดีกยูเดลกกูเกิลทรานสลิทเทท่นี่เทเวด้าหากรัฐบาลไนจีเรียยังคงปล่อยให้มีการสังหารชาวคริส สหรัฐอเมริกาจะระงับความช่วยเหลือทั้งหมดเกณฑ์ไนจีเรียทันทีนตเตยได้เลยไนจีเรียปันด้วยนี่เด้อเมเปล่อ่าปวามาซีปวักคริฟโฮลอเรลลอสเซอเกเทลลาเชียก็ดีนี่ไปไดอเมริกาที่ผาประก็บประตูกีตาชดถ้วยไนจีเรียที่ผาแต่ที่ฮอกเชลหรอเตยได้วีบลอหนี่อัตชันจะเจอรึเปล่าเนาะ เจวดาและอาจจะบุกเข้าไปยังประเทศที่บัดนี้กำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะและยิ่งถล่มเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายอิสลามที่กำลังก่อเหตุร้ายเหล่านี้ให้สิ้นซากตะกาดีบาเจวด้าปต่ม่เทเลิประกระปิดตูกุ๋ยตามาเจอเ,อเจรืในจีเวียรโอตะที่โคเนติตก,กา,บาบาบ้าตบาเจวดาประกเปลเวดาปิดตู นอเลนนึกงลอไว้ได้เลือกกนเลืออะมีลาซากระปฮา,าวโวเทบี่นี่ดอปกันนึกงลอขค่ดอมาปลอกวีเนอะกว่าอิสลมามกวาโคลาเลืออะมาเข้ไาไวด้ตาเอตาโซกีตาผาอีเนอประกันมาเลตุเลตุตกวีโอเทเววิ่งรอนี่เทวดาเดยดดาลยผมขอสั่งการให้กระทรวงกลาโหมของเราเตรียมพร้อม รับมือกับการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นเตวดาเลอก็ใครหนีตาฮิปลโลกเวดาหนอะตาดูตายาอาวเวกลูและอเมริกาโกที่ดพ่าเนอเลอรกูกร้กเตกโตอัตาบา,บาตาเตวดาตามาก,ก้าอัตเวติดภากากัสซาโทอัตาตีหากเราโจมตีมันยังมันจะรวดเร็วรุนแรงเนาะเหมือนกับที่พวกอัลารา โกกันไร้โจมตีชาวคริสต์ที่เรารักเทวราตาเมนนูรณีปกะนูรมากุลือดูดูโกโก้ลอเชเชเอ่อปกะมาดีโดเดอวยดาปัวเอ่อโกลาที่ตะพะนี่มากกว่าคริโฟนี่หรอเอ่อคอมเมเน่ไอ้รอซีอะตากวยนี่กวยดะดิฟแจนเราเอาคอมเมเน่ไอ้รอซีวะดานํามาเออๆโซโซจาเลนี่นํามาที่มากริโฟเออโซจาเลนี่ ตักหมักก <Would> <styles> ้ากะดักกินน่ะเออๆโซๆจาๆนี่ๆหรอเอออเวนนี้ดําไม่ว่าดาอ่าอเมริกาก็คู่โดนโจจีทรัมอตากวนหรอเวรดาอะจะชมน่ะก็บาทํามันน่ะเนาะทํามันน่ะอยู่ก็บ่เออมีๆเลยนี่ๆกับป้ากินได้ลืมทาลอดเด้ออีกชั่วโมงเออเอาโคดจาตอนนี้นะเวไม่ว่าดาตามอีกตาโคดคาแล้วบ่อากินนี่ดอกว่าให้เชนก็ไม่ได้รามันนี่หรออเวนนี้ดําไม่ว่าดา เออตะบูตับอะตับรีรูลาเคโซไวนาดาลืนนี่ตากป่าอันนอกโคนี่คือลืนนี่ตากป่านี่ดิจะไม่เลือนปะเตเออเตโซกว่าบาก็ละตับบาเนาะลืนนี่ตากป่านี่หรอว่ามาซิว่าคริโฟตะนี่ตะนี่ดิจังวะธรรมดาจะเกทางโซบะโคเออเนาะเอากูบ้านรอบๆนี่ว่าคริโฟนอธออฟไวปายแลนด์ดิโลเนาะตูดบะตีนไผ่นี่เลือนว่าคักดีไวด้านิ บ้าเราล้อตุหลุดโดวมาโอ้ดีอาโคตนนี่ก็บ้านังกรบว่าคริฟวตาบาลนี่นกระ้านี่ไม่ตาเลยอ่าอลบายูดูมมเนอนโดนนักร้าม่กว่าเลยอ่าตาจูตันหน้าาเกือบผาเกลือเไม่ได้เกอไม่ได้เกลือบาี่ช่มาปะบายวูกปตู้เราจะดอีเนี่ยปีรฟืตมาเราอากเวกูเดตาซกูเวนี่เลยมันอโคบักริโหลุหลรออาูคต้นนี่เดอเาเวอ่ยชังมัตาาดต่ตตกรวดขเนี่ด อเมริกาก็คือโดนโทมนี่ก็กวาดไปได้ให้ให้แล้วเนาะแต่ว่าซะบ้าอะกูแต่ตอนนี้ให้เปลี่ยนไปได้ในไนจีเรียไปดูแล้วกว่าที่ไปมีมาทอดตะเกียบกว่าที่จะนี่หรือก็นึกรอเนาะก็นึกรอเชียร์โปรดเรื่องกระจาลอะกูแต่ตอนนี้จะชวนมาแต่ให้เปลี่ยนคนใครอีกมีไนจีเรียไปดูอ่าเกออุดอตาปาตาจะจะเลยกูก็เรียกจะจะเลยหรือประเทศตีบาโอเคเนาะเตะไปปลาแต่บุดโกตีธภาพแท้ๆอีกหรอครับ